สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาในเมนูกับแกล้มแซ่บๆนะครับ ก็คือหมูมะนาวนั่นเอง เมนูนี้ก็เสิร์ฟคู่กับก้านคะน้ากรอบๆนะครับ รสชาติแซ่บจัดจ้าน หมูลวกของเราก็นุ่มไม่แข็งนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นคะน้านะครับ คะน้าเราก็จะปอกเปลือกส่วนก้านออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกะหล่ำปีนะครับ กะหล่ำปีแล้วก็หั่นซอยมาไว้เรียบร้อยเลยนะครับ และเพื่อความกรอบและอร่อยฟินนะครับ ก็ผมก็จะใช้น้ำแข็ง แล้วก็น้ำเย็นนะครับ มาแช่สองอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกัน เดี๋ยวเราแช่อันนี้ไว้แล้วก็พักกันไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาหั่นหมูกันนะครับ เราก็จะหั่นหมูเป็นหมูสไลด์เลยนะครับ เป็นแผ่นบางๆนะครับ ไม่หนาจนเกินไปนะครับเราก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำน้ำจิ้มกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นพริกนะครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ถ้าเป็นแบบละเอียดละเอียดก็จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะครับ จากนั้นแล้วเราก็นำพริกกระเทียมตำให้ละเอียดเลยครับ เมื่อพริกละเอียดเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับในเมนูหมูมะนาวนี้นะครับ น้ำจิ้มหรือน้ำราดของเรา เราก็จะปรุงรสแค่เกลือนะครับ เราจะใช้เกลือแค่หนึ่งช้อนชานะครับ ต่อไปก็เพิ่มรสเปรี้ยวด้วยมะนาวนะครับ
ตามด้วยน้ำต้มสุก อีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
รสชาติของใคร ใครอยากเติมอะไร ลองชิมกันดูได้นะครับ อยากจะเพิ่มเปรี้ยวหรือเพิ่มหวานเติมได้เลยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มราดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลวกหมูกันครับ ในแบบคั่วหมูของเรานะครับ เราก็จะคั่วแบบน้ำขลุกขลิก ไม่ได้แบบต้มน้ำแบบเยอะๆนะครับ ใส่หมูลงไปแล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็คั่วจนหมูสุกนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกัน นำกะหล่ำปีแล้วก็ก้านคะน้าที่เราแช่ไว้นะครับ มาจัดเรียงจานให้สวยงามนะครับ แล้วเราก็นำหมูลงมาเรียงจานบนกะหล่ำปีของเรานะ จากนั้นเราก็นำน้ำราดหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา ราดข้างบนตัวหมูให้สวยงามนะครับ แค่เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากเลยนะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันดูได้นะครับ สูตรน้ำจิ้มนี้รสชาติอร่อยมากๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับวันหยุดนะครับ ใครจะปาร์ตี้ มีงานสังสรรค์ที่บ้านกับครอบครัว ก็อย่าลืมเมนูนี้นำไปลองทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ